สวัสดีครับ มาเจอกันรอบดึกนะฮะ ก็มีเรื่อง สำคัญมาไขข้อข้องใจนะฮะ คือมีหลายท่านถามมา ว่า ตกลงแล้วเงินดิจิทัลมันมันคืออะไรนะฮะแล้วแล้วอาจารย์ทำยังไงเจอกันรอบดึกนะฮะ มีวิธีการยังไงขอแบบสั้นๆสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปิมมี่ธิดาดอยนะ ความจริงขึ้น ขึ้นมาไลฟ์วันนี้ผมต้องการจะไป ทำเป็นคลิปขยายความ อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อันนี้ขึ้นมาเพื่อว่า ตอบตอบข้อข้องใจนะครับ ของเพื่อนๆนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านที่ถามว่าเอ้ยมันมันคืออะไรนะครับเงินดิจิทัลมันคืออะไรช่วยอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านได้ไหม นะฮะ อ่ะก็ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายสั้นๆเลยขอดูแจ็คไหม รู้สึกว่าไมค์มัน ไม่ดังแล้วนะ เห็น คุณปิมมี่ที่ดาดอย ขอบคุณที่แวะมา อันนี้ผมขออนุญาต จะอธิบายสั้นๆแล้วผมจะไปลงรายละเอียดในคลิป <coughs> ให้ ให้ อธิบาย รายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> รู้สึกว่าเสียง <coughs> วันนี้ก็มาแบบ ดึกมาก หัวฟู แสงอาจจะไม่แจ่มเพราะว่า ตอนนี้มัน ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องการลงทุนในเงินดิจิทัลนะ คือหลายท่านสงสัยมากนะที่ถามผมมานะ ถ้าก็ไม่ได้ตอบสักทีนะ ไอ้เงินดิจิทัลมันคืออะไร ความจริงดิจิทัลนะ ไม่ต้องไปทอนเงิน ไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่อง การจะ รับเงินแล้วมีความเสี่ยง นะ โอ้ย เดี๋ยว ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมผมวันนี้ก็มา test อีกแล้ว test ทั้งปีนะ <coughs> ทดสอบโปรแกรม เดี๋ยวนะ ระบบล่มไหมเนาะ ระบบล่มไหมครับ เมื่อกี้มันหลุดไปนะ เมื่อกี้มันหลุดไปแต่ว่าผมหน่วงเวลาไว้นิดนึงนะ ก็เป็นการทดสอบระบบด้วยนะครับ <coughs> คือถ้ามันตัดล่มยาวไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะฮะ คือคือต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย อยู่ดีๆมันหายไม่ไม่ใช่เทนะไม่ใช่เททิ้งนะ ว่า คือมันอยู่ที่เน็ตด้วยเหรอครับ อันนี้ เข้าเรื่องเลยนะครับ ทำท่าจะล่มนะถ้าล่มก็ล่มไปนะอย่าว่ากันนะอันนี้คือการทดสอบระบบนะครับ การทดสอบระบบนะ เน็ตมันอาจจะหลุดบ้างนะอันนี้มาเข้าเรื่องหน่อยว่าไอ้เงินดิจิทัลมันคืออะไร ก็ที่เราโอนไปโอนมานี่แหละครับ โอนแล้วก็ไปจ่ายตลาดนัด เอามือถือไปสแกนเนี่ยไอ้เงินดิจิทัลนี่แหละ แต่ที่มันดังๆมากๆก็คือเจ้าตัว bitcoin นะ เมื่อปี สองพันสิบสาม นะ ปีฝรั่งนะคศสองพันสิบสาม ผมก็เล่น เล่นเน็ตอยู่ผมก็เข้าไปดูว่าไอ้ bitcoin เนี่ย อ๋อ เสียงกล้องครับเพราะว่าผมเปิดลำโพงนะฮะเปิดลำโพง เดี๋ยวเบาลำโพงลงนิดนึงนะโอเคครับสกุล แรก เรียกว่าของโลกเลยก็ได้ เมื่อปีคศสองพันสิบสามเนี่ย มันจะรอดไหมล่ะเนี่ย เน็ตเนี่ย มีโอกาสโดนยิงบ่อยๆ <laughs> เปล่าหรอกไม่ใช่โดนยิงนะครับ คือ ถ้า คือถ้าไม่หน่วงเวลาไว้อะเน็ตมันก็จะหลุดนะเน็ตก็จะหลุด ออกไปเรื่อยๆแต่ก็ช่างมันเถอะถ้ามันหลุดยาวก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้เรา เจ้า bitcoin เนี่ย ตอนที่ผมนั่งเล่นคอมอยู่ผมก็สงสัยว่าไอ้นี่มันคืออะไร มันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า และก็มีมี ไอ้ หน่วยงานของรัฐออกมารับรองไอ้ตัวนี้เลย นะ จะซื้อขายยังไงหลอกกันหรือเปล่านะ จนผ่านมาอีกนะ เกือบสิบปีนะ จนรัฐบาลญี่ปุ่นออกมายอมรับว่า bitcoin ซื้อขาย ได้ถูกกฎหมายนะ จากราคาพันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท ต่อหนึ่งหุ้นเนี่ย มันขึ้นมาตอนนี้หนึ่งล้านเจ็ดหนึ่งล้านแปดนะครับเคยขึ้นไปสองล้านนะต่อหุ้น โอ้โหโหดมากนะ นั่นคือนั่นคือ อิทธิพลของ ของการเงินนะในโลกดิจิทัลที่เราคาดไม่ถึง ถ้าตอนนั้นผมซื้อไว้เออมันก็อาจจะเป็นเศรษฐีไปแล้ว แต่มันไม่มีอะไรรองรับในสมัยนั้นว่ามันจะถูกกฎหมายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ ก็ได้แต่นั่งดู ไอ้นั่งดูเจ้า bitcoin ที่มันไหล ไม่มีทางจะหยุด แล้วมันก็มีถึงยี่สิบเอ็ดล้านหุ้นที่ซึ่งเขาจำกัดไว้นะ อนาคต มันจะไปตันที่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ย มันก็มี ตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินดิจิทัล ออกมาเยอะแยะมากมายฮะ หลายร้อยสกุลนะ ซึ่งสถาการบันสถาบันการเงินสถาบันการเงินเรียนรัว ใหญ่ๆเขาก็ไปถือหุ้น ไปถือหุ้นตัวนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นตัว bitcoin หรือว่าตัว เงินดิจิทัลสกุลเงินอื่นๆเขาก็ไปถือครองไว้ แล้วมันก็ทำกำไรยังไม่ถึงนะ ไม่ใช่คนมีตังค์เยอะขนาดนั้นที่ไปนั่งเฝ้า ตลาดหุ้น แต่เจ้าตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันก็จะมีเว็บไซต์สำหรับแลกเปลี่ยน เจ้าตัวนี้แหละคือตัวแปรสำคัญ ที่ ที่ทำให้เราเนี่ย สามารถซื้อขายได้ง่ายนะครับ หมุนอีกแล้ว มันจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ยเน็ตเนี่ย เออ เดี๋ยวนะถ้ามันหลุดออกไปนี่ผมคงไม่ประสบความสำเร็จ เออ มาอีกแล้ว <coughs> นะครับ <coughs> มันจะหลุดหลุดให้หายเพราะว่ามันใกล้ช่วง สุดสัปดาห์ คนอาจจะใช้เยอะนะฮะ พูดต่อนะฮะ เพราะสถาบันเงิน สถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ยหรือไม่คนที่มีอิทธิพลทางด้านการเงินเขาก็จะไปถือเงินดิจิทัลไว้ นะ พอรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงในมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ยกเว้นยกเว้น stable coin stable coin คืออะไรก็คือ เงินดิจิทัลที่ไปอ้างอิงกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ที่เห็น ใน ยู เอส ดี ทั้งหลายเนี่ย ที่ไปอ้างอิงกับ ยู เอส ดอลลาร์มันก็จะขึ้นลงเล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งไม่สร้างผลกำไรอะไรมาก แล้วก็ไม่ปั่นป่วนมากด้วยไม่มีความเสี่ยงมากด้วย แต่เงินดิจิทัลที่เป็นตัวหลักๆที่มาแรง ไม่ว่าจะเป็น bitcoin อีเธอเรียม อีเธอเรียมเนี่ยผมก็ แปลกใจ จนได้ไปค้นข้อมูลมาเฮ้ย อีเธอเรียมเขาใช้สำหรับ บางที่เนี่ยใช้สำหรับซื้อขาย ไอ้พวกบัตรบัตรบัตรเกมฮะ มันเป็นการ์ดเล็กๆเหมือนเหมือน เหมือนไพ่ใบหนึ่งที่มันเป็นรูปซุปเปอร์แมนรูปอะไรที่เราเล่นกันตอนเด็ก เขาขายกัน แลกเปลี่ยนซื้อขาย ผ่านอีเธอเรียม ราคามันขึ้น ราคามันขึ้นไปถึงเป็นหมื่น แล้ว ดูแล้วเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับ จะเป็นอันดับสองของเงินดิจิทัลด้วย แต่ที่ ไฮไลท์สำคัญก็คือ ไอ้เจ้า Dogecoin สวัสดีครับตะวัน เน็ตอาจจะหลุดบ้างเด้อนะถ้าบรรลุจะว่ากันนะครับ เจ้า Dogecoin เนี่ย มันพ้องรูปนะพ้องรูปก็คือ D O G E ตัด E ออกไปมันก็เป็น Dogecoin อีลอน มัสก์ ชอบเรียกมันว่าไอ้ Dogecoin ไอ้เหรียญหมานี่แหละนะฮะ มีโลโก้เป็นรูปหมาเจ้าชิบะด้วยนะฮะเจ้า Dogecoin นะ ออกออกเสียงตามนี้นะผมก็ พยายามออกเสียงคล้ายๆกับเขา Dogecoin นะฮะ หรือเราจะเรียกตลกว่า Dogecoin ก็ได้เขาบอกว่ามันเป็นเหรียญตลก ออกมาเนี่ยแค่หนึ่งสตางค์ ผมไปซื้อช่วงเดือนมีนาคมนะมั้งประมาณหนึ่งบาทเอง ตอนนี้มันก็วิ่งขึ้นไป มันวิ่งขึ้นไป ยี่สิบกว่าบาทแล้วยี่สิบเท่า ถ้าคุณซื้อตอนนั้นหนึ่งล้าน ตอนนี้คุณก็มีเงินยี่สิบล้านแล้วนะฮะ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเองนะ ด้วยการมาของอีลอน มัสก์ไง มหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง ของโลกนะตอนนี้นะเจ้าของเทสลานะแล้วก็ SpaceX เขาก็ไปซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูก คงจะซื้อเยอะมาก และเขาก็โปรโมทซะเต็มที่เลย จนราคามันพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เราก็ตามข่าว ตามข่าวแล้วเราก็ ชอบดูข่าวเทสลา SpaceX ก็เข้าไปดูข่าว แล้วก็เลยซื้อไว้ ลองเล่นๆนิดหน่อยนะฮะ ซื้อแต่ราคาหนึ่งบาทสามบาทเจ็ดบาทนะ สิบกว่าบาทไม่กี่วันมาแล้วนะ แล้วก็พุ่ง บางวันมันก็อาจจะลงอาทิตย์หนึ่งวันลงที แต่ไม่วันศุกร์ก็วันจันทร์เดี๋ยวก็ขึ้นอีก มันขึ้นแบบ ก้าวกระโดดนะก็ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ เจ้าตัว Dogecoin ไอเหรียญหมาเนี่ยแหละ เหรียญหมาชิบะเนี่ย อ๋อ คุณตะวัน พิมพ์ขาตั้งกล้องโอเคโอเคเดี๋ยวผมจดไว้ ขออภัยขออภัย ขาตั้งกล้องอ่ะ คุณตะวันแอดมาหลังไมค์เลยเด้อ อ่า ขาตั้งกล้องนี่แหละที่ผมใช้นี่แหละเดี๋ยวดูให้ดูนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ภาพมันยังไม่ขึ้นเดี๋ยว ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ มันยาวเมตรกว่าแต่มัน กระทัดรัดมากแล้วมันก็ คุณภาพดีมาก ราคาถูกด้วย ของแท้ด้วยนะครับอืม นี่เอ๊ะทำไมภาพมันไม่ขึ้น มัน delay มัน delay มัน delay โอเคมัน delay ผมตั้ง delay ไว้นะฮะ โอเค หลังไมค์หลังไมค์เดี๋ยวผม สั่งให้เก็บเงินปลายทางเลยครับอืม คุณภาพดีราคาถูกมีรีโมทด้วยอืมนะ รีโมทด้วยนะครับอ่า ก็สองร้อยกว่าบาทหรือยังไงเนี่ยสองสามร้อยนี่แหละจำไม่ได้นะฮะ อืมมีรีโมทด้วยนะฮะ โอ้ยลืมเลยเนี่ย จำได้แต่ชื่อตัวเองอ่ะเออ นะฮะ โอเคโอเคขาตั้งกล้องไปลืมแล้วจดบันทึกไว้แล้วจดไปแล้วจดไปแล้ว ว้าย ให้ดีครับ เมตรกว่าประมาณเมตรสิบนะฮะยืดออกไปเนี่ยเมตรสิบ หมุนได้นู่นรอบทิศแล้วมี ปุ่มนี่เดียว มีรีโมทเซลฟี่ได้ด้วยนะครับนะ three in one นะครับ โอเคโอเคไม่ลืมรับปากครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยแหว สวัสดีครับพี่ธเนศเป็นไงเลิกงานแล้วเหรอครับ จะรวยแล้วเออ จะรวยรับเหมาแล้วเนี่ยเออ ก็ คุยกัน ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยกำลังนำเข้าสู่บทเรียนอยู่เนี่ย กำลังนำเข้าสู่บทเรียนอยู่เลยครับ โอ้ย คุยไปกินไปนะ ไอ้ อะไรนะ ของดอง องุ่นดองฮะ อ่ะ ไปเข้าเรื่องเข้าเรื่องกันทีเมื่อกี้ ก็คือเงินเงินดิจิทัลนี่แหละ มันสามารถซื้อขายได้โดยไม่ผ่านตัวกลางอันนี้สรุปมาให้แล้วนะครับว่า ไม่ผ่านตัวกลางนะเราผ่านเฉพาะเว็บที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ถูกกฎหมายนะกลตเขา รับ รับ ก็คือรับประกันว่าถูกกฎหมายในไทยนะฮะ มีไม่กี่เว็บครับ ซึ่งผมก็จะมี เจ้าเว็บที่ผม ทดลองใช้อยู่มา เว็บเว็บที่ผมทดลองใช้นะครับ เดี๋ยว ภาพตัวเองขึ้นอ๋อขึ้นแล้วครับอ่ะก็จะเป็นนะ <coughs> เจ้าตัวนี้นะ มันมีประมาณเจ้าสองเจ้า ไอ้เจ้าแรกก็คือเจ้าใหญ่ก็คือคนไทยนี่แหละครับ เป็น ซี อี โอ นะของเจ้านี้ก็คือเจ้า Bitkub นะ Bitkub นะ เราลอง search ดูนะอีกเจ้าหนึ่งที่ผม เข้ามาสมัครก็คือ สตางค์ ดอท คอม เพราะอะไรวะเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงเดือน เมษาเนี่ย Bitkub เขาปิดปรับปรุงนะ พอเขาปิดปรับปรุงปุ๊บโอ้โหรอนานผมก็เลยเข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยดูดูชื่อที่มุมซ้ายบนนะครับสตังคอร์ปอเรชั่นนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้โปรโมทใครนะอันนี้คือผมอะผมใช้อยู่นะครับผมใช้อยู่ แต่ถ้าลิงก์สมัครเนี่ยผมจะจะลงไว้ใน ในในใต้คลิปนี้นะครับให้อีกทีนึง หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละนะครับที่ไปสมัคร มันคืออะไรฮะ มันก็คือนะฮะ มันก็คือเว็บไซต์ที่ไว้ให้เรา เอาไปซื้อนะฮะซื้อเงินดิจิทัลนะโดยวิธีการฝากเงินเข้าไปนะ ฝากเงินโดยมีบัญชีของธนาคารอะไรก็ได้นะ อย่างของผมใช้กรุงไทยผมก็สแกน คิว อาร์ Code ฝาก แล้วเราก็ไปซื้อ ซื้อซื้อ <coughs> แล้วก็ไปลงทุนนะ ถามว่าลงทุนมันเสี่ยงไหมการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำก็มีความเสี่ยง ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะ เห็นว่าการลงทุนในลักษณะแบบนี้ก็คือ สมมุติเราซื้อมาสิบบาท ราคามันลงมาหนึ่งบาท ไม่ซื้อไม่ขายมันก็ไม่หายไปไหนมันก็อยู่งั้นแหละเดี๋ยวมันขึ้นเมื่อไหร่ ครบสิบบาทก็ขายเท่าทุนสิบเอ็ดบาทก็ได้กำไรหนึ่งบาท ต่อหุ้น ถือไว้อย่างนั้นน่ะนี่คือลักษณะของหุ้น ไม่ว่าจะหุ้นอะไรก็ตาม ไม่ซื้อไม่ขายว่าไม่กำไรไม่ขาดทุน แต่เจ้าเงินดิจิทัลมันไปไว ไปไวกว่าที่เราคิดแล้ว การที่เราจะวิ่งตามเทคโนโลยีนะ ถ้าคนที่ตามไม่ทันก็คือหล่นหล่นไปเลยแล้ว กลับไปยุค หนึ่งจี เหมือนเดิมนะ ตอนนี้มันขึ้นมา ยุค สี่จี นะฮะ แล้วมันกำลัง อัพขึ้นไปเป็น ห้าจี แล้วทุกอย่างต้องมีดิจิทัล คุณไม่มีโซเชียลไม่มีดิจิทัลไม่มีออนไลน์นะ การทำมาค้าขายก็ ถดถอยลงไปนะ แต่ไม่ใช่ว่าการเกษตรดั้งเดิมจะไม่ดีนะดีนะเศรษฐกิจพอเพียงดีแต่ว่าเราต้องประยุกต์ใช้ หลายๆอย่างนะ นี่คือหน้าตาเว็บ อันนี้ผมจะรีบๆรวบรัดมา คุณจะเข้าไปได้ยังไงเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ไว้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปแก้ไขแล้วลงลิงก์ <coughs> แค่กดเข้าไปนะ ท่านจะเห็นนะฮะ ท่านจะเห็นตรง <coughs> ที่ ภาพชัดเจนครับ เสียง เอ็กโค เอ็กโคผมตั้งไว้พี่เนต ผมผมตั้งเสียง เอ็กโคไว้ ผมกลัวเสียงมันจะเบาแล้วแล้วแล้วผมก็ เปิดลำโพงไว้ตรงหน้าด้วย ไอ้ลำโพงคอมธรรมดานี่แหละ เนี่ย ถ้าผมเบาลำโพงไปมันก็จะเบาลงไปหน่อย เอ็กโค ไปไหนหนึ่ง เนาะ ถึงไหนแล้วนะอ่าพอถึง ตัววิธีการนะฮะ พอคลิกเข้าไปที่ลิงก์ปุ๊บมันก็จะโผล่มาหน้านี้แหละ โผล่มาหน้านี้เสร็จปุ๊บความจริงแล้วมันเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ อะไรจะทำยังไงภาษาอังกฤษ ก็ ไม่ยากนะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ยาก เราก็เข้าไปที่มุมขวาบน ที่เขียนว่า ภาษาไทย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เข้าไปที่มุมขวาบน แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม แป๊บนึงแป๊บนึง ที่มุมขวาบนของของหน้าจอที่เราเข้าไป มันก็จะมีให้เลือกเราก็เลือกภาษาไทย แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อจะได้ดูว่าเออ เงินดอลลาร์มันไปเท่าไหร่แต่มันก็แสดง เงินไทย ซีกหนึ่งเงินดอลลาร์ซีกหนึ่งนะ ให้เราเห็น นี่นี่ก็คือ ไอ้เจ้าตัว หน้าเว็บ สำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยน เวลาสมัครก็สมัครฟรี ฝากเงินก็ฝากฟรี แต่เวลาเราถอนเนี่ยเขาอาจจะ คิดค่าบริการแล้วก็เอาไปจ่ายภาษีด้วย ถอนครั้งหนึ่งเขาก็คิดสิบแปดบาทบวก ค่าอะไรนิดหน่อยไม่เกินสิบเก้าบาทนะถอนครั้งหนึ่ง ฝากก็ฝากเข้าไปเลยฝากฟรีนะ เขาไม่ได้คิดอะไรนะ อย่างที่ ที่เราเห็นตอนนี้นะฮะผมปรับ ผมปรับหน้าจอแล้วนะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ ด้านหลังเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะที่เว็บนี้ครับสตางค์ จะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้พิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็ได้นะครับ ลองเข้าไปดู แล้วก็วิธีการเราก็คลิกแค่ สมัครสมาชิก คลิกแค่สมัครสมาชิกนะ <coughs> ซึ่งมันก็มีขั้นตอนอยู่นะ <coughs> เนื่องจากว่าเว็บไซต์เขา มีระบบการป้องกันที่แน่นหนานะครับ การสมัครสมาชิก เราก็ ต้องยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนแล้วก็ เรียกได้ว่าไม่เป็นผู้ที่แปลกปลอมมานะครับ ยืนยันตัวตน เอ๊ะทำไมรูป ตัวเองมันไม่ขึ้น พอเริ่มสมัครสมาชิกเนี่ยแนะนำว่าคุณต้องมีบัญชี Gmail นะฮะ คุณสมัครด้วย Gmail ก็ได้คุณคลิกที่ด้านล่างนะ มันก็จะโผล่เข้ามานะว่าสมัครด้วย Gmail ที่เป็นรหัสล็อกอินของเรานี่แหละนะ หรือว่าคุณจะใช้ Gmail อย่างอื่นซึ่งซึ่งมันจะลิงก์กันง่ายกว่านะครับ อันนี้คือสมัครด้วย Gmail นะเราก็กรอกไปนะฮะข้างบนก็เป็น Gmail ของเรานะครับ <coughs> เป็นรหัสอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปแปดหลัก ตั้งขึ้นมาเองนะครับ รหัสยืนยัน